ครับ พี่หมู ตอนนี้รถฝั่งโน้นรอตั้งศูนย์ใช่ไหมครับนะ ตอนนี้คิวตั้งศูนย์ประมาณ10 คัน
ทั้งนั้นเลยทั้งนั้นเลยเนี่ย
คิวตั้งศูนย์อยู่10 คันเนาะ
ประมาณ
เดี๋ยวจะไล่ให้มันเสร็จไวๆนะครับ อันนี้ก็รอตั้งศูนย์แล้วก็รอตั้งศูนย์ แล้วก็คันนี้มาตั้งแต่
บ่าย2 โมงอะ
6 โมงเช้า คันนี้มา6 โมงเช้ายังไม่ได้ตั้งศูนย์เลย ครับ เดี๋ยวช่างเอาคันนี้6 โมงเช้าเข้าไปก่อนเนี่ยคันโน้นมาจากระยอง มาตี 5มาถึงร้านเรา8 โมงเช้า ระยองเสร็จแล้วเด้อระยองเด้อ นู่นน่ะระยองอยู่ซุ้มนู่นว่ะระยอง อันนี้รถระยองมา ออกจากบ้านเช้าแต่มาถึงสาย เพราะมาไกลนะครับ อันนี้ถอยก่อนเลย ก็ดีของเราตั้งศูนย์2 คันพร้อมกันแป๊บเดียว รถคันนี้ตั้งศูนย์ประมาณ ชั่วโมงครึ่งมันเนี่ยตั้ง2 รอบ เดี๋ยว อันนี้เอาเข้าช่องนั้นเลยเปลี่ยนตุ๊กตาพอกลางเลย นั่นแหละไม่เป็นไรไปดึงหนวดกุ้งที่ตุ๊กตาได้เลย แล้วคันนี้เพลา กลางแตกนะครับ ออกไปเลย เจ้าของไปลองด้วย เข้านั้นเลยเข้านั้นเลย ถอยตรงมาเลยตรงมาเลย มา6 โมงเช้าเพิ่งจะได้ตั้งศูนย์นะครับเพราะว่าทำหลายอย่างเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าด้วยเกียร์จานเบรกด้วยทำช่วงล่างด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะทำช่วงล่างด้วยทำเบรกด้วยเสร็จ
หลายชั่วโมงหลายชั่วโมง
บ่ายโมงนะ เอาขึ้นนี้ได้เลย
เอาไงให้ขึ้น
ไม่รู้เขารออะไรไม่รู้นะ
เอารอ
เปลี่ยนสะพานตั้งศูนย์ป่ะ อันนี้คือเป็นจุดตั้งศูนย์เรานะครับจุดตั้งศูนย์ตอนนี้เราก็มีเครื่องตั้งศูนย์2 เครื่องนะครับ ขอพี่ไปดูคิวก่อนถึงไหนแล้ว เดี๋ยวผมพามาดูคิว เดี๋ยวขอเอาคันที่มา6 โมงเช้าก่อน
โอ้6 โมงเช้าไม่ตั้งเลย
6 โมงเช้าเมื่อนี้ตั้งพี่มากี่โมงเอ่ย
ผมมาตอนเที่ยงเนี่ย
พี่มาเที่ยง
ไหนคันไหน
อันนี้มิตซูหมายเลข 23 25ของพี่ตั้ง23แล้วก็24
เออเนี่ย นี่
25 24ไม่มีเอา25ไปเลย
เนี่ยอันนี้
พี่ไปนี่แหละ เดี๋ยวเขาตั้งคันนี้ก่อนนะ ตั้ง 23แล้วก็ตั้ง25เลย
เหลือ โอเคเหลือ2 คัน
เหลืออีก2 คัน โอ้อันนี้30ของใครเนี่ย30เนี่ย คิวที่30รอก่อนเด้อ ตรงมาตรงมา ของคนนี้ก็มาแต่เช้าเหมือนกันอ่ะ
เช้าเขาเช้าให้มันกลับเรียน
ตอนแรกว่าจะได้กลับบ้านแล้วไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
งานยังไม่ผ่าน เราจะทำให้มันจนจบอ่ะเพราะมาไกลเนี่ยมาจากระยองเนาะ มีคนขับรถมาให้ด้วยเมื่อกี้ไปลองรถแล้ว คันนี้มาก่อนพี่ปะ คันนี้มา6 โมงเช้านะ ขนาด6 โมงเช้ายังที่หลังอีก แสดงว่าพี่มาก่อน6 โมง พี่เขามาก่อน6 โมงอ่ะยังไม่ทันได้กลับเลยยังไม่ได้ตั้งเลย แต่ของพี่มากี่โมงนะ
ผมมา4 โมงเช้าครับ
มา4 โมงเช้า
ก็ยังไม่แล้ว
อ๋อยัง
ยังปรับไม่แล้วอยู่เนี่ย
10 โมงเช้า เอา ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จครับทีมงานเราเยอะไม่ต้องห่วง ทีมงานเราเยอะหลายคนช่วยกันลุม
ค่ำนะครับเพราะว่าผมอยู่ไกลมันต้องนำทางไปอีกเลยนะ
ครับ ตอนนี้เครื่องว่างแล้วคันไหนว่างเอาขึ้นมาเลยเนี่ย คันไหนแล้ว
เอาของผมอะยางล้อน่ะ
เอา23ก่อนเนี่ย23ขึ้นได้เลยเนี่ยหมายเลข23ห้อยว่างแล้วพื้นที่ว่างแล้ว เดี๋ยวช่างบางจับกล้องเสร็จปุ๊บเอาคันต่อไปขึ้นเลยเดี๋ยวช่างจันช่วยดูให้ งานตั้งศูนย์เป็นงานที่ละเอียดนะครับ ตั้งมั่วๆรีบปล่อยรีบระบายงานไม่ได้เด้อ นะในกรณีแบบนี้นะถ้าว่าคิวมันยาวๆนะรอประมาณ2 ชั่วโมงก็ไม่ต้องตั้งวันหลังค่อยมาตั้งใหม่ ว่าวันหลังเขาเรียกว่า
ไหลคนไกลโอ้โห
โอ้อยู่ไกล
ผมพิษณุโลกนะครับ
มา 200 โล
อยู่พิษณุโลก โอ้ถ้างั้นก็ต้องรอ
200 โล
ไม่ใช่200
แต่ว่าของพี่อะรถคันนั้นต้องตั้งศูนย์เพราะมันกินยางเยอะ
เออ
อุ้ย นี่มาจากพิษณุโลก
ผมครับ อำเภออะไรอ้าวพี่พิษณุโลก
ไม่ใช่ผมอยู่
อำเภออะไรมาจากอำเภออะไร
อันนี้ก็พิษณุโลกเหมือนกัน
เนี่ยคนวังทองนี่คนวังทอง
นครไทยครับ โอ้ผมไกลกว่านครไทย
โอ้
แต่ไปอยู่ระยองซะเป็นคนระยำไปแล้ว
จังหวัดเดียวกัน
ผมก็ผ่านมาเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนก็มาจากแพร่ไอ้น่านเนี่ย มาทัวร์
พี่ออกจากบ้านมากี่โมงนะ
ออกจากบ้านอ่ะออกจากบ้านมา8
ครับ
โมง
8 โมงเช้า
แต่ไงคิวก็เยอะอยู่แล้วมา
คิดว่ายังไงคนก็เยอะแน่นอน
ผมกลับมาถึงบ้านเที่ยงคืนพอดี พวกเขาให้พามา
ครับนี่พี่เขามา 2-3 รอบแล้วนะ
มาหลายรอบเปลี่ยนพา
ครั้งที่แล้วมาได้คิวที่30เนาะ
จับมืด
<laughs> ก็เลยรอบนี้ว่าจะมาแต่เช้าสักหน่อยแต่มาไม่ทันคนระยอง <laughs> คนระยองมาก่อน อ่ะเดี๋ยวขึ้นสะพานตั้งศูนย์เลยจับกล้องเสร็จแล้ว